ครับวันนี้เราก็มาที่สวน ผสมผสานนะครับ ก็จะมาปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เบอร์ 9 อีกต้นหนึ่ง คราวที่แล้วเราปลูกไปต้นหนึ่ง วันนี้ก็ รอให้แดดออก เพราะว่าฝนตก แล้วก็ยุงเยอะนะฮะ เนื่องจากว่าสวนเราก็ ปลูกไม้ผสมผสานไป หลายอย่าง แต่ที่แค่ไร่เดียว ประมาณ 5 ปีกว่าแล้ว ครับคราวที่แล้วเราปลูก ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 ไว้ตรงนี้นะฮะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 แล้วก็ไผ่ซางมน นะตรงกอไผ่เก่าๆนะฮะ อันนี้ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 ก็ ปลูกถัดมาตรงนี้อีกสัก 4 เมตรนะ ประมาณสัก 4 เมตร เดี๋ยวเล็งดูก่อนนะ ตรงนั้น จากตรงนั้นนะครับ 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 4 เมตรนี่เมื่อกี้เราขุดเป็นหลุม ปรากฏว่าน้ำมันเยอะนะ น้ำใต้ดินมันเชื่อมกับ หลุมขนมครก แล้วก็คลองไส้ไก่อยู่ตรงเนี้ย ก็อยู่ใกล้ๆต้นกล้วย เดี๋ยวนะ ถ้าเราขยับ ไปอีกสักนิดนึง เป็น 5 เมตรดีไหม นะ 5 เมตร ตรงนี้ ตรง ที่เคยปลูกในกระถางก็ อาจจะปลูกตรงนี้เลย ครับเดี๋ยวเราตั้งกล้องตรงนี้แล้วลองทำหลุมดูนะ ตรงนี้ก็อยู่ใน สวนผสมผสานซึ่ง ดินค่อนข้างจะดีนะฮะ ปรับปรุงดินมาตลอดในรอบ 5-6 ปี ครับเดี๋ยวเราตั้งกล้องแล้วก็เตรียมหลุม เตรียมหลุมที่จะปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 นะครับ ครับ ตอนแรกเราจะปลูกตรงนี้ นี่มันไกลไปนิดนึงเราเลื่อนมา ห่างกันประมาณ 3 เมตรครึ่งนะฮะ นะจากจุดโน้น ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 ตรงจุดโน้นนะฮะ ก็มาถึงจุดนี้ก็ 3 เมตรครึ่งเกือบ 4 เมตรนะฮะ ปลูกตรงนี้ดีกว่า ครับเราก็ ยกตัว ถุงดำนะฮะถุงชำไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 มาพร้อมที่จะปลูก ก็ ดูรอบๆก่อน อันนี้เป็นการน่าจะเป็นการขุดจาก เง่านะฮะ นี่ครับเพราะตัวนี้ แตก เนี่ยฮะ ตามันแตกหน่อมาแล้ว นะ1 จุด 2 จุดตรงนี้ นะครับ รากก็น่าจะเดินดี นะครับรากแน่นแหละเดี๋ยวเราฉีกถุงเลยเพราะว่า คงเอาถุงออก ตรงๆไม่ได้ละ ฉีกออกเลยนะ มีตรงนี้ด้วย โอ้ นี่ครับดูนะฮะตา แตกหน่อออกมาละ1 2เดี๋ยวสำรวจก่อนรากนี่เดินดีละ โอ้อันนี้ยาวหน่อย อึ๊บ ดึงขึ้นให้ขาดก่อนดึงทุกถุงโอเค นะนี่หน่อยาวหน่อย ครับ ส่วนรากก็ เริ่มเดินเต็มถุงละ นะครับ นะหน่อก็แตกมาแล้วรากก็เดินดีละ อึ๊บ หนักพอสมควร เดี๋ยวเราเอา ปุ๋ยหมัก ครับปุ๋ยหมักสูตรแม่โจ้ปุ๋ยหมักไม่กลับกอง ปุ๋ยหมักไม่พลิกกลับกองสูตรแม่โจ้ นะครับเราใช้ประจำอยู่แล้ว เราทำไว้นานแล้ว ทำไว้จำนวนมาก เก็บไว้ในร่มนะ ทำมา 4-5 ปี เป็นปุ๋ยอินทรีย์ มูลวัวร่วมกับ ใบไม้ ในสวนเรานี่แหละ ในหลุมก็จะมีน้ำ ที่มันซึมมาจาก หลุมขนมครกแล้วก็คลองไส้ไก่ใกล้ๆนี่แหละ ก็เหมือนต้นแรกนะฮะเหมือนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9ต้นแรก ที่เราปลูกมา ก่อนหน้านี้ โรยรอบๆหลุม แล้วก็ให้ลงไปก้นหลุมบ้างนิดหน่อย โอเค เสร็จแล้วก็ ยก ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9นะลงหลุมเลย จะเอาด้านไหนหมุนทิศไหนก็ตามสะดวก เอาหน่อใหญ่ไปด้านในแปลงก็แล้วกัน อันนี้เป็นทางเดิน แต่ทางเดินนี่เดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนเราถมที่ได้ นะเอาไปเข้าด้านในก่อน นะแช่น้ำพอดี ครับ เสร็จแล้วเราก็ขุด ดิน ปากหลุมเนี่ยถมลงไปเลย โอ้ถูกดำมาก่อนกองอยู่ ครับ อันนี้มันอยู่ใกล้ต้นกระถินใหญ่มากเดี๋ยวต้นกระถินเราตัดออกนะ ไม่มีปัญหาอะไร ดินร่วนซุยเป็นดินทราย ปรุงดินไว้หลายปีแล้ว ด้านหลังเราก็จะมี ต้นกล้วยอยู่กอหนึ่ง นะห่างแค่เมตรเดียว ก็เอาไว้ ยามแล้งนะฮะ จะได้มีความชื้น จากกอกล้วย ตอนนี้มันหน้าฝนอยู่ก็เลยดูเหมือนแบบ น้ำเยอะเกิน แต่เดี๋ยวหน้าแล้งก็ ไม่เป็นไรอีกเพราะว่าเรามี ก๊อกน้ำอยู่ใกล้ๆนะฮะ ก๊อกน้ำเราอยู่ใกล้ๆอยู่ข้างหลังนี่แหละ เดี๋ยว เราก็ขยันมาดู คอยดูเรื่องหมาเรื่องไก่ด้วย เดี๋ยวเราต้องป้องกัน นะฮะ เอาเศษไม้เอาอะไรมาปักไว้ นี่ อันนี้กันไว้ ตอนนี้ เราก็มี กระถิน ต้องกลับหัวนะฮะเดี๋ยวมันจะงอกมาอีกติดมาอีก เรามีเยอะ ครับก็ ปัก ต้นกฐิน รอบๆ หาเอาใกล้ๆนี่แหละครับ ปักไว้กันไว้ โรยปุ๋ยหมักอีกสักนิด ครับ แล้วก็ตักน้ำรดสักหน่อย เอาละ ครับเราก็ได้ต้นไผ่ ซากมันผุแล้วของ ก็ไผ่กิมซุงนะฮะ เรารื้อไปละ กันไว้ ครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9นะครับ อันนี้เราเอาเชือกมาล้อมไว้เฉยๆนะ กันมันล้ม มาผูก รวบไว้ด้วยกัน ไม่ให้มันล้มช่วงนี้ฝนมันตก ยุงก็มาละเยอะ ใกล้ค่ำละ เอาละ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม YouTube Channel ช่อง Smart Farmer Online